คู่ขนานกับศึกเขมรปรากฏบางสัญญาณการเมืองไหลไปสู่การเปลี่ยนสมการใหม่กลางสถานการณ์ความขัดแย้งระดับทวิภาคีที่มีภาพความพยายามของมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงจนอาจส่งผลกระทบด้านความมั่นคงไม่แค่สองประเทศคู่ขัดแย้งไทยกัมพูชาจากศึกเขมรที่ยังไม่น่าไว้วางใจกับการสร้างสถานการณ์รอบใหม่ท่ามกลางผลกระทบที่กำลังเกิดขึ้นกับฝ่ายการเมืองไม่ว่ารัฐบาลหรือฝ่ายค้านที่ถูกวิจารณ์เรื่องการจัดการกลายเป็นการบั่นเซาะความน่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่นจากประชาชนคนไทยที่เริ่มไม่ไว้วางใจตั้งแต่ปมคลิปเสียงของฮุนเซนที่ทำให้นายกอิงโดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักงานรอว่าจะถูกสอยในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมหรือไม่จนมาถึงการจัดการปัญหาหน้างานร่วมกับกองทัพของรัฐบาลที่ประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพไทยมากกว่าการรบและการสื่อสารกับโลกในขณะที่รัฐบาลภายใต้นายกรักษาการอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยถูกตั้งข้อกังขาไม่เด็ดขาดกับเขมรอย่างที่โพลสำรวจไม่แต่รัฐบาลที่คะแนนดิ่งเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ฝ่ายการเมืองฝั่งฝ่ายค้านและภาพรวมสสก็เริ่มถูกประชาชนตั้งแง่ความเชื่อมั่นกับการทำหน้าที่ในการตรวจสอบอำนาจฝ่ายบริหารจนเริ่มมีเสียงเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเปลี่ยนแปลงผู้นำเพื่อมาจัดการกับสถานการณ์ในรูปแบบต่างๆที่ไม่ใช่การเข้ามายึดอำนาจรัฐประหารแบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการพูดถึงนายกมาตรา ห้า นายกคนนอกที่เป็นอดีตนายทหารรวมถึงข่าวลือสมการใหม่ดีลใหม่กับการ comeback ของภูมิใจไทยและการเปลี่ยนตัวนายกจากอิงเป็นหัวหน้าหนูอนุทินชาญวีรกูลไม่ว่าอิงจะลาออกก่อนหรือถูกตัดสินอย่างไรในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่เรื่องนี้อนุทินมีการให้สัมภาษณ์เหมือนแบ่งรับแบ่งสู้ถึงสถานการณ์การเมืองหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับนายกอิงและมีสมการการเมืองใหม่ที่อาจจะดึงภูมิใจไทยกลับมาร่วมรัฐบาลโดยออกตัวว่าสมการแปลว่าอะไรต้องเท่ากันใช่หรือไม่พรรคภูมิใจไทยมีแค่เจ็ดสิบคนพรรคภูมิใจไทยจะไปร่วมรัฐบาลหรือไม่อนุทินบอกว่านายกคนเก่ายังไม่ได้ไปเลยยังอยู่ขออย่าเพิ่งพูดไปนายกคนใหม่ในความเห็นส่วนตัวเราไม่มีอะไรกันนะฝ่ายรัฐบาลก็ทำหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเราก็ทำหน้าที่ของเราไม่นำเรื่องส่วนตัวมาเป็นสาระมันก็ทำให้บ้านเมืองเป็นสุขได้ขอให้ทุกคนทำตามหน้าที่กันก็พอที่น่าสนใจอีกคือความเคลื่อนไหวของพรรคภูมิใจไทยในฐานะฝ่ายค้านที่เหมือนจะล้อไปกับสถานการณ์หมดความมั่นคงไม่แต่แค่การลงพื้นที่ชายแดนไทยเขมรของผู้คนในพรรคภูมิใจไทยก่อนหน้านี้ยังมีการยื่นญัตติการเสนอยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ที่สภาจะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้ช่วงสายอันเป็น timing อันใกล้กับจังหวะที่นายกอิงจะไปชี้แจงพร้อมกับเลขาสมช.ต่อศาลรัฐธรรมนูญในคดีคลิปเสียงฮุนเซนหรือไม่ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ม็อบรวมพลังแผ่นดินจะนัดรวมพลไปส่งกำลังใจให้สสนักการเมืองฝ่ายค้านที่สนับสนุนการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ที่ถูกระบุว่าเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาการจุดประเด็นความขัดแย้งของสองพ่อลูกฮุนเซนฮุนมาเน็ต